ซาลิมบอกให้อนาการีออกไปจากสนามรบ เธอบอกอักบาว่าเธอยอมแพ้แล้ว เธอขอให้ซาลิมหยุดเพื่อเห็นแก่ความรักของเธอ ซาลิมทิ้งดาบของเขา บอกให้อักบาดูในสิ่งที่กองทัพของอักบาทำไม่ได้ แต่ความรักสามารถทำได้ อักบาสั่งให้ทหารจับกลุ่มทั้งสองขังไว้ จนกว่าจะมีการประกาศโทษของพวกเขาออกมา ซาลิมถูกพันธนาการอยู่ในคุกเขาบอกให้ทหารยามไปบอกอักบาให้รีบแขวนคอเขาโดยเร็ว ไม่อย่างนั้นผู้คนจะครหาอักบาได้ อนาการีก็ถูกพันธนาการอยู่ในคุกอื่น เธอคิดว่าคนที่มีความฝันที่ยิ่งใหญ่มักจะมีกำแพงล้อมรอบอยู่เสมอ อักบามหาโยดาถามว่าเธอไม่ต้องการต้อนรับการกลับมาของเขาอย่างนั้นหรือ เขาได้ให้สัญญาไว้ว่าจะไม่ทำให้ซาลิมได้รับบาดเจ็บ และเขาก็ได้ทำตามนั้น ทั้งยังนำตัวซาลิมกลับมาด้วย เธอบอกก็ได้ขังซาลิมไว้ในคุก เขาบอกเขาต้องทำตามหน้าที่ของตัวเอง ทั้งในฐานะพ่อและในฐานะกษัตริย์ เธอบอกเขาไม่ได้ทำร้ายซาลิม แต่กลับขังซาลิมไว้ในคุก ให้ตายทั้งเป็นอย่างนั้นหรือ เธอเชื่อใจเขามาตลอด แต่เขากลับลืมทุกสิ่งทุกอย่างเพราะความเกลียดชังอนาการี เขาปฏิเสธว่าเขาไม่ได้เกลียดชังอนาการี แต่เขาเคารพในความรักของเธอ เขาก็มีหัวใจเหมือนกับซาลิม แต่หน้าที่ของเขาต้องมาก่อน อักบาก็เช็ดน้ำตาตัวเอง ทหารนำตัวอนาการีมาหาอักบา เขาถามว่าการที่เธอถูกจับกุมได้ทำลายทิฏฐิเธอหรือไม่ เธอบอกว่าความรักของเธอทำให้เธอได้รับชัยชนะ เขาถามว่าเธอต้องการอะไร เธอตอบอิสรภาพ เขาเอ่ยว่าเธอคิดว่าเขาจะปล่อยเธอไปอย่างนั้นหรือ เธอขอให้เขาปล่อยตัวซาลิม และเขาต้องยอมให้เธอแต่งงานกับซาลิม อักบาโกรธตะโกนว่าเธอกล้าดีอย่างไร ทำไมเขาถึงไม่ฆ่าเธอไปเสียให้รู้แล้วรู้รอด และถ้าเป็นไปได้ เขาก็จะไม่ขังซาลิมไว้ในคุก เธอบอกว่ามันเป็นความฝันของซาลิม และเธอไม่ต้องการทำลายความฝันเขา เธอให้อักบาทำตามสัญญาที่ให้ไว้ เขาถามว่าสัญญาอะไร เธอบอกเมื่อหลายปีก่อน เขาได้ให้สัญญากับเธอไว้ว่า เขาจะทำตามที่เธอขอหนึ่งอย่าง อักบาก็นึกถึงคำที่เขาเคยให้สัญญาไว้ จึงถามเธอว่าเธอต้องการจะต่อรองกับเขาอย่างนั้นหรือ เธอปฏิเสธ เขาเอ่ยว่าถ้าเขาได้ให้สัญญากับเธอไว้อย่างนั้นเขาก็จะทำตาม ถ้าเธอต้องการที่จะแต่งงานกับซาลิมมันจะเกิดขึ้น แต่การแต่งงานนี้จะต้องเป็นความลับจากคนอื่นๆ อนาร์กาลีก็ตอบตกลงอักบาบอกว่าเขาจะลงโทษเธอในแบบที่ไม่เคยมีใครถูกลงโทษมาก่อน ให้เธอมองดูพระราชวังและบอกว่าหลังจากงานแต่งงานเธอจะถูกฝังในกำแพงเหล่านี้ อนาร์กาลีตอบตกลงบอกว่าถ้าเธอมีชีวิตอยู่ เธอจะไม่ได้รับในสิ่งที่เธอต้องการ เธอขอบคุณเขาที่ทำให้เธอได้กลายเป็นตำนานเล่าขาน เขาปฏิเสธบอกว่ามันไม่ใช่ตำนาน แต่ว่าความตายของเธอนั้นจะเป็นบทเรียนไม่ให้คนรับใช้คนใดกล้าทำแบบเธออีก อนาร์กาลีบอกเขาว่ามันจะเป็นบทเรียนของเขาเกี่ยวกับเรื่องความรัก ไฟแห่งความรักนี้จะไม่มีวันดับ เขาให้ความตายเป็นของขวัญแก่เธอ แต่เธอจะให้ของขวัญแก่เขาเป็นการให้อภัย เธออนุญาตให้เขาฆ่าเธอได้ทหารมาแจ้งซาลิมว่าอักบามีคำสั่งให้ปล่อยตัว ซาลิมก็รู้สึกแปลกใจถามถึงอนาร์กาลี ทหารบอกว่าเธอถูกปล่อยตัวด้วยเช่นกัน วันต่อมาอนาร์กาลีคิดว่าขอให้พระเจ้าช่วยเธอทำให้ซาลิมยอมรับฟังเธอด้วยซาลิมมาหาบอกว่าเขาจะไปขอบคุณอักบาในภายหลัง เมื่อพวกเขาได้อยู่ด้วยกันแล้ว เธอบอกว่าเธอต้องการที่จะขอบางอย่างจากเขา เขาให้เธอพูดออกมา เธอบอกว่าเธอต้องการที่จะแต่งงานกับเขาเดี๋ยวนี้ ซาลิมก็รู้สึกประหลาดใจ แต่เธอก็ยืนยันว่าเธอต้องการแบบนั้น เขาก็ตอบตกลงเธอ บอกว่าอะไรที่เธอต้องการนั้นมันจะเกิดขึ้น ในเมื่อเธอต้องการจะแต่งงานกับเขา ดังนั้นเขาจะไปประกาศเรื่องนี้ให้ทุกคนรับรู้ เธอก็นึกถึงคำพูดอักบาที่ให้เก็บเป็นความลับจากทุกคน เธอปฏิเสธไม่ให้ซาลิมไปบอกเรื่องนี้กับใคร ซาลิมสงสัยเพราะเธอเคยบอกว่าเธอต้องการที่จะแต่งงานต่อหน้าทุกคน เธอบอกเขาว่าเธอเคยพูดอย่างนั้น เขาถามทำไมถึงได้เปลี่ยนใจ เธอก็บอกว่าเธอรู้สึกเหนื่อยกับการต่อสู้ทุกอย่าง เธอแค่ต้องการที่จะแต่งงานกับเขาเท่านั้น นางกำนันมาแจ้งโยดาว่าอักบามีประกาศให้ฝังอนาร์กาลีทั้งเป็น โยดาตกใจคิดว่าเขาไม่สามารถทำแบบนี้ได้ อนาร์กาลีได้ทำอะไรมามากมาย แต่เขากลับทำแบบนี้ อนากาลีบอกซาลิมว่าเธอต้องการใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับเขา เขาบอกว่าถ้าเธอคิดอย่างนั้นมันก็ถูกต้องแล้ว เธอมีความคิดเหมือนกับราชินีและพระเจ้าจะอวยพรให้พวกเขามีอายุยืนยาว ตอนนี้เขารักเธอมาก เธอก็บอกว่าเธอก็รักเขามาก อนากาลีขอโทษซาลิมในใจที่เธอโกหกเขา แต่เรื่องนี้มีความสำคัญต่อจักรวรรดิโมกุลด้วยเช่นกัน ซาลิมและอนาการีตำนานรักก้องโลกตอนที่ หกสิบเก้า ซาลิมบอกอนาการีทำพิธีแต่งงาน นักบวชถามซาลิมว่าเขาจะยอมรับเธอหรือไม่ ซาลิมบอกเขายอมรับ นักบวชถามเธอว่าเธอจะยอมรับเขาไหม อนากาลีบอกเธอยอมรับ ทั้งสองยกดอกไม้ที่คลุมหน้าออกและสบตากัน ซาลิมยิ้มให้เธอด้วยความรัก อนากาลีขอโทษในใจ คิดว่าเธอจะต้องจากไปโดยไม่ได้มองหน้าเขา และไม่ให้เขารู้ตัว ไม่อย่างนั้นมันจะทำให้เธอมีความหวังที่จะมีชีวิตอยู่ รุไขยาขว้างปาสิ่งของด้วยความโกรธ เธอบอกว่าอักบาปล่อยตัวซาลิมไป แม้หลังจากที่ซาลิมได้ต่อสู้กับเขา เธอหวังให้ฮามิดาอยู่ที่นี่ และเตือนให้อักบาทำในสิ่งที่ถูกต้องเธอบอกมูรัตว่าอักบาได้ทำให้ซาลิมกลับมาเป็นรัชทายาทอีกครั้ง มูรัตบอกอักบามีคำสั่งให้ฝังอนาการีไว้ข้างหลังกำแพง รุไขยาไม่เชื่อคิดว่าเขาโกหก เขาบอกว่าเขาพูดความจริง เธอบอกว่ามูรัตทำให้เธอมีความสุข เธอจะจับตาดูซาลิมไว้ และให้มูรัตจับตาดูการตายของอนาการี คนงานช่วยกันก่ออิฐเป็นกำแพง อนาการีก็ยืนอยู่ข้างใน นึกถึงช่วงเวลาเธอกับซาลิมที่อยู่ร่วมกัน อักบามาที่นั่นและส่งสัญญาณให้พวกคนงานหยุดทำงาน เขาบอกกับอนาการีว่าผู้คนพูดกันว่าเขาได้ทำลายชีวิตของเธอและพรากความรักไปจากเธอ พวกเขาพูดกันว่าเขาไม่มีหัวใจ แต่เมื่อเขาได้เห็นการเสียสละของเธอ เขาก็ใจอ่อนลง เขาเป็นที่โปรดปรานของทุกคน แต่เธอเป็นเพียงคนเดียวที่เขานิยมชมชอบ อนาการีนึกถึงช่วงเวลาในวัยเด็กของเธอและคาร่าของเธอ อักบาบอกว่าแม้ว่าผู้คนจะบันทึกเรื่องราวของกษัตริย์ แต่พวกเขาจะจดจำเธอภายหลังการตายของเธอ เขาขอบคุณเธอและสัญญาว่าความรักของเธอจะเป็นแบบอย่าง กลิ่นหอมของเธอก็ยังจะอบอวลอยู่ที่นี่ ตอนนี้เขาสามารถทำได้เพียงอธิษฐานให้เธอ เธอจะเป็นที่จดจำและผู้คนจะพูดถึงสุลต่านแห่งโมกุล โลกนี้จะไม่มีวันลืมเรื่องราวและความรักของเธอ ศีรษะของเขาโค้งคำนับให้กับความรักของเธอ เขาไม่ใช่ศัตรูของเธอ แต่เขาไม่สามารถจะทำผิดกฎเกณฑ์ได้ อักบาก็ขอโทษเธอ เธอบอกว่าเธออธิษฐานให้เขากลายเป็นกษัตริย์ที่ดีที่สุด และซาลิมของเธอจะได้ปกครองโลกใบนี้ อักบาส่งสัญญาณให้คนงานลงมือทำงานต่อ พวกเขาก่ออิฐสร้างกำแพงจนเหลือเพียงอิฐก้อนสุดท้าย อักบาก็มองอนาการีด้วยความเศร้าโศกอิฐก้อนสุดท้ายถูกเติมเต็มลงในช่องว่าง อักบาอธิษฐานให้อนาการี อนาการีพยายามหายใจอยู่ข้างหลังกำแพง โยดาเข้ามาช่วยอนาการีออกจากหลังกำแพงด้วยประตูลับ เธอบอกเธอจะต้องช่วยอนาการี เพราะอนาการีเป็นความรักของซาลิมเธอบอกให้หัสนาพาอนาการีไปที่เมืองราฮอโดยใช้อุโมงค์ลับ และที่นั่นอนาการีก็จะสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่กับความรักของเธอได้ เธอบอกให้หัสนารีบพาอนาการีไป เพราะไม่มีเวลาแล้ว หัสนาก็รีบพาอนาการีจากไป มูรัตบอกรุขยาว่าอนาการีหนีไปได้โดยใช้อุโมงค์ลับด้วยความช่วยเหลือของโยดา แต่เขาจะแก้แค้นและจัดการเธอเอง รุขยาบอกให้มูรัตลงมือทำ เพราะความตายของอนาการีนั้นจะทำให้ซาลิมแหลกสลาย ทหารมาแจ้งซาลิมว่าอนาการีถูกฝังอยู่ข้างกำแพง ซาลิมโกรธมากจะทำร้ายทหารคนนั้น โยดามาหยุดเขาบอกว่ามันเป็นความจริง แต่เธอก็ได้ช่วยอนาการีและส่งไปจากที่นี่โดยใช้เส้นทางลับ ดังนั้นซาลิมจึงไม่รู้เรื่องราวนี้ ซาลิมทรุดลงบอกกับฝ่ายแม่ว่าได้ช่วยชีวิตคนรักของเขาไว้ ฝ่ายแม่ก็บอกว่าอนาการีอยู่ที่เมืองราฮอและรอเขาอยู่ เขาบอกว่าแม่นั้นได้มอบชีวิตใหม่ให้เขาอีกครั้ง เธอก็บอกมันเป็นความประสงค์ของพระเจ้าที่ทำให้เธอได้ทำหน้าที่ของเธอทั้งในฐานะภรรยาและในฐานะแม่ ขอให้เขาไปหาอนาการีและอยู่กับความรักของเขา ซาลิมก็กอดโยดาและจากไป คืนนั้นหัสนาบอกอนากาลีนั่งรอเธออยู่ข้างถนนเธอจะไปหาอะไรมาให้อนากาลีกินซาลิมมาพบหัสนาเธอก็พาเขาไปหาอนากาลีอีกด้านหนึ่งมูรัตที่ปกปิดใบหน้ามาพบอนากาลีและแทงเธอด้วยมีดซาลิมมาเห็นก็ร้องเรียกอนากาลีมูรัตวิ่งหนีซาลิมก็ขว้างมีดใส่กลางหลังมูรัตจนล้มลงซาลิมวิ่งไปหาอนากาลีเธอล้มลงเขาประคองเธอไว้เธอบอกเขาว่าถ้าเธอตายเธอก็ขอตายในอ้อมแขนของเขาเธอหลับตาลงซาลิมร้องไห้และบอกให้เธอลืมตาขึ้นมาต่อมาซาลิมนั่งอยู่ข้างหลุมฝังศพของอนากาลีแล้วร้องไห้หนักเขานึกถึงช่วงเวลาที่ผ่านมาของเขาและเธอเรื่องราวจบลงด้วยคำพูดของอนากาลีที่บอกว่าเรื่องราวความรักของพวกเขาจะเป็นที่จดจำตลอดไป